สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับบ้านหมอสอน YouTube อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะนำเทคนิคของการทำ YouTube มาฝาก วันนี้หัวข้อก็จะเป็น เรื่องการเพิ่มช่องเด่นเข้าไปในช่อง อื่นๆของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามมาจาก น้องเพชรของเรานี่เองนะครับ ว่าให้ทำคลิปนี้ ลงให้ดูหน่อยนะครับ ไปดูกันเลยว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ จะเป็นช่องบ้านรองเราก็ได้ หรือบ้านที่ 2 ที่ 3 ของเราก็ได้นะครับ โจทย์ก็คือว่าเราจะใช้บ้านรองของเรา แล้วก็เพิ่มบ้านหลักเข้าไปนะครับ เพื่อให้ผู้ติดตามบ้านรองของเรารู้ว่าบ้านหลักของเราเป็นบ้านไหนบ้างนะครับ วิธีการก็ไปที่ช่อง สมมติว่าเป็นช่องบ้านรองของเรานะครับ เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นช่องที่ เปิดช่องนะครับ มีการจัดการอะไรต่างๆ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็ไปที่ YouTube Studio ครับ ไปหลังบ้านนั่นเองนะครับ ต้องเป็นช่องที่เปิดสร้างช่องด้วยนะครับ โอเค เมื่อมาที่หลังบ้านนะครับ อย่างนี้นะครับ เราไปที่การปรับแต่งช่องนะครับ การปรับแต่งช่องก็จะเป็น ผมก็จะใช้การเรียกชื่อว่าไม้กายสิทธิ์นะครับ ถ้านับเมนูด้านซ้ายมือก็นับขึ้นไป 1 อันนะครับ นี่นะครับก็คือ ไม้กายสิทธิ์ที่เราเข้ามานะครับ การปรับแต่งช่องในอันแรกก็จะเป็น Layout นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเราจะใส่ วิดีโออะไรสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเรานะครับ หรือผู้ที่เขาติดตามแล้วกลับมาจะเห็นวิดีโออะไรในหน้าแรก ของช่อง YouTube ของเรานะครับ นั่นคือ 2 ส่วนแรกนะครับ เขาเรียกว่า Spotlight Video นะครับ ก็คือการเพิ่มวิดีโอที่ด้านบนของหน้าแรกของช่องเรานะครับ ส่วนที่2นะครับคือส่วนที่แสดง ถัดจากวิดีโอ 2 ตัวนั้นเราจะแสดงอะไรต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถเพิ่มได้สูงสุด 12 ส่วนก็คือ 12 อย่างนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มกี่อย่างก็แล้วแต่เรานะครับ เช่นเพิ่มวิดีโอสั้นหรือ อัปโหลดวิดีโอนะครับ หรือเป็น วิดีโอที่มียอดนิยมสูงสุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนไปด้านขวามือนะครับ ของ แถบก็จะเห็นว่ามีคำว่า เพิ่มส่วนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กดไปที่เพิ่มส่วนนะครับ เราจะได้คำสั่งเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองขยายให้ดูนะครับ กดเพิ่มส่วนนะครับเห็นไหมครับเขาจะให้เราเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับ1วิดีโอยอดนิยม วิดีโอที่อัปโหลดอันไหนที่เราเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับจากทั้ง12รายการนี้นะครับมันจะเป็นสีเทาๆส่วนอันไหนที่เรายังไม่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นสีดำๆนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดอย่างสมมติว่าจะเอาวิดีโอสั้นออกปึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปลบออกตรงโน้นนะครับทีนี้จากโจทย์ที่น้องเพชรนะครับ ให้มานะครับก็คือเขาอยากได้ช่องจริง นะครับช่องใหญ่ บ้านใหญ่ของเราให้มาอยู่ในบ้านรองอย่างนี้นะครับเราก็เลือกช่องเด่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อซะหน่อยนะครับเราอาจจะบอกว่าช่องในเครือข่ายหรือช่องบ้านของ น้องเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะยกตัวอย่างผมก็จะตั้งว่า ช่อง แนะนำ บ้านหมอ สอน YouTube นะครับ อันนี้เป็นแค่หัวข้อนะครับ บ้านหมอสอน YouTube โอเคพอได้หัวข้อเสร็จนะครับ เราก็จะ ย่อลงนิดหนึ่งนะครับเขาให้เราเลือกนะครับช่องที่เราจะ เอามาใส่ไว้ในหัวข้อนี้นะครับ เราก็ไปที่แว่นขยายนะครับ เขาบอกว่าช่องใดๆบน YouTube นะครับกดที่แว่นขยาย แล้วทำการ search หาช่องที่เราจะเอามาใส่สมมติว่าช่องนี้นะครับเป็นช่อง คนขาดงนะครับ ผมจะใส่ช่อง บ้านหมอสอน YouTube ไปด้วยแล้วผมก็พิมพ์คำว่าบ้านหมอสอน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าบ้านช่องที่ขึ้นต้นคำว่าบ้านขึ้นมาเพียบเลย ใส่เข้าไปอีกหมอ บ้านหมอเห็นไหมครับ พอเราเห็น ก็จะมีการโชว์แสดงข้อมูลนะครับขึ้นมาจากระบบนะมีบ้านหมอสอน YouTube ขึ้นมามีจำนวนผู้ติดตามนะครับเราเลือก1อัน ครับ อันไหนที่เรากดเครื่องหมายถูกเลือกนะครับ จะไปโชว์แสดงอยู่ที่ด้าน ขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะย่อให้ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ เครื่องหมายเท่ากับบ้านหมอสอน YouTube อย่างนี้นะครับทีนี้ช่องต่อไปนะครับเราก็ ลบออก ค้นหาอีกนะครับ สมมติว่าหาช่องที่2วลิต มีคนชื่อวลิตใช้ชื่อนี้ ว่าวลิตอีกไหมนะครับเห็นมาแล้วครับมีช่องของเราด้วย ตึ้งเห็นไหมครับเราใส่เข้าไปด้านขวามือจะเห็นว่าเพิ่มช่องขึ้นมาเป็นช่องที่2แล้วนะครับ ทีนี้ช่องที่3เป็นจิโป่มนะครับ ลองใส่ดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราใส่ชื่อถูกนะครับมันจะขึ้นมาหาได้โดยง่ายเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ได้3ช่องแล้วนะครับ เรามีกี่ช่องที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเครือข่ายของเราหรือคนที่เรารู้จักเราอยากจะแนะนำช่องเขาก็ได้นะครับเช่นผมจะเอาน้องเพชรช่องน้องเพชรนะครับลอง นอร์เวย์ ครับ เขียนติดกันเลยนะฮะ อีสาน อีสาน นี่มาแล้วนะครับ มีหลายช่องเลยนะฮะ ตึ้งแล้วก็ติ๊กเลยถ้าสมมุติว่าชื่อช่องคล้ายๆกันแล้วก็ติ๊กเรียงกันเลยอย่างนี้นะครับ ได้มา2ช่องโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ยกเป็นไตเติลนะครับว่าเราเลือกช่องที่เราต้องการนะครับนี่คือ list รายชื่อนะครับช่องไหนเราไม่เอาเราก็สามารถลบออกได้นะครับ ถ้าเราอยากเอาช่องไหนออกนะครับมือเผลอไปโดนมานี่ครับด้านหลังเนี่ยจะมีถังขยะนะครับ มีถังขยะแล้วก็แตะแล้วก็ลบออกนะครับ Music for you อย่างนี้นะครับเราไม่เอาเราก็กดถังขยะออกครับ Thailand Music ออกรวมเพลงฮิตล่าสุดเอาออกนะครับ มีอยู่3อันนะครับ ทีนี้ ที่เราเพิ่มไปล่าสุดนี่คืออันนี้นะครับ อันนี้ไม่เอาโอเค นี่นะครับ เราเพิ่มจำนวน5ช่องเข้าไปนะครับเมื่อเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับกดเสร็จสิ้น โทษทีนะครับอยู่ใกล้ตรงนี้ไปหน่อย กดเสร็จสิ้นนะครับ ไปดูผลลัพธ์นะครับไปดูผลลัพธ์ในหน้านี้นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะเพิ่มช่องที่เราติดตามช่องที่เราอยากจะแนะนำ นะครับเข้ามาอยู่ในรายการของเรานะครับส่วนวิดีโอที่อัปโหลดนู่นนี่นั่นสมมุติว่าผมลบออกเลยไม่เอาเลยนะครับ ผมก็จะเข้าไปเพิ่มส่วนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เข้าไปเพิ่มส่วนไปด้านหลังนะครับเวลากดที่ด้านหลังก็บอกมีนำออกนะครับกดนำออก โอเค ทวนให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไปที่ช่องของเรานะครับที่รูปโปรไฟล์ของเราอาจจะเป็นช่องบ้านรองหรือช่องอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ เข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็มาหลังบ้านแบบนี้นะครับ เมื่อมาหลังบ้านแบบนี้กดที่ไม้กายสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ การปรับแต่งช่องนะครับ การปรับแต่งช่องก็จะมาหน้านี้ การปรับแต่งช่องนะครับ เลือกส่วนที่แสดงนะครับ ด้วยวิธีการเพิ่มส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกช่องเด่นนะครับ เมื่อเราเลือกช่องเด่นปั๊บนะครับ เราก็ไปตั้งหัวข้อซะนะครับ ว่าช่องนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ช่องเด่น ช่องแนะนำบ้านหมอสอน YouTube นะครับ เราก็เอาช่องบ้านจริงของเราหรือช่องที่เราต้องการแนะนำนะครับ ไปค้นหาแล้วก็เลือกเลือกเลือกมา ตอนนี้ผมเลือกมาทั้งหมด 5 ช่องเห็นไหมครับมีเลข 5 อยู่ เมื่อได้เรียบร้อยนะครับ เราก็กดเพื่อที่จะบันทึกหรือเผยแพร่นะครับ สีฟ้าด้านบนโอเค ระบบก็ตอบรับนะครับว่าเราได้เผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าช่องคนขาดงนะครับ เพิ่มส่วนในการแสดงด้วยช่องบ้านจริง 1 2 3 4 5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วเราก็ไปดูผลลัพธ์ในการแสดงนะครับ แล้วก็ออกจากหน้านี้ไปที่ช่องของเขานะครับโอเคครับผลจากการที่เรานำช่องแนะนำเข้ามาใส่นะครับ เวลาคน search หาช่องคนขาดงเมืองขอนแก่นนะครับ ก็จะพบว่าการแสดงผลก็คือจะเห็นช่องนะครับ ที่เป็นช่องบ้านใหญ่ช่องหลักของเราหรือช่องที่เราต้องการแนะนำนะครับเรียงรายขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ว่าเวลาเราเอาบ้านเล็กบ้านน้อยไปวิ่งนะครับไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆตามมาเจอบ้านเล็กของเราบ้านรองของเรานะครับ เขาก็จะได้เห็นว่าอ๋อช่องที่อยู่ข้างล่างแสดงอยู่ข้างล่างนั้นคือช่องที่เราต้องการแนะนำนะครับ หรือเป็นช่องที่เป็นบ้านใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้กลับไปถูกได้นะครับ โดยที่ไปให้กำลังใจกันและกันนะครับ ผมก็หวังไว้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ลองไปสร้างดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ช่องรองของเราเสร็จแล้วก็กดที่รูปโปรไฟล์นะครับ ไปที่ YouTube Studio นะครับไปที่รูปโปรไฟล์ไปที่ YouTube Studio นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ไม้กายสิทธิ์การปรับแต่งช่องนะครับ ไปที่ไม้กายสิทธิ์ครับ ปรับแต่งช่องนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างสุดเลยนะครับ เราก็ไปที่ช่องเด่นนะครับ เพิ่มส่วนนะครับ ไปที่ช่องเด่น เวลาเราไปที่ช่องเด่นปั๊บนะครับ เขาจะให้ตั้งชื่อช่องขึ้นมา ตั้งชื่อหัวข้อขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งเสร็จแล้วเราก็ search หาช่องนะครับ ใน YouTube นะครับ เราอยากได้ช่องไหนมาปรากฏแสดงตรงนี้ก็ search หา นะจำนวนช่องก็จะขึ้นมาด้านขวามืออย่างนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาเรียบร้อยก็กดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ช่องต่างๆ มาแสดงอยู่ข้างล่างแบบนี้แล้วก็กดเผยแพร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไร เพื่อนๆฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ บ้านหมอสอน YouTube จะหาคำตอบหาวิธีทำมานำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ